ทีนี้เนี่ยหลังจากที่มีการสอบผู้เสียหายเพิ่มเติมเนี่ยเราก็มีการประชุมกันครับเพียงแต่ว่าหลังการประชุมเนี่ยไม่มั่นใจว่าพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบจากทางไหนนะครับแต่ว่ามันจะมีประโยคหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยตรงกับสิ่งที่เราประชุมกันที่ใช้คำว่าไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะวินิจฉัยนะครับจริงๆก็ต้องเรียนครับว่าไม่ใช่ประเด็นว่าไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะวินิจฉัยนะครับขณะนี้ทางกรรมการวินัยเนี่ยคิดว่าได้ข้อมูลจากฝั่งผู้เสียหายเนี่ยแล้วก็พยานฝั่งผู้เสียหายค่อนข้างมากแล้วนะครับแต่ติดว่าเนื่องจากว่าประเด็นเมื่อวานนี้เป็นประเด็นใหม่นะครับแล้วก็มีรายละเอียดที่เพิ่มเติมครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแจ้งให้ฝั่งผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยได้รับทราบว่าฝ่ายผู้เสียหายมีการให้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ฝั่งผู้ถูกกล่าวหานั้นเนี่ยจะให้ข้อมูลนะครับแก้ไขหรือว่าข้อมูลในทางตรงกันข้ามเนี่ยเป็นแบบใดประการใดนะครับทางกรรมการวินัยมีข้อสรุปแบบนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการสอบฝั่งผู้ถูกกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับซึ่งผมคิดว่าคงใช้เวลาอีกไม่มากนะครับแล้วก็ข้อเท็จจริงโดยทั่วไปก็คงปรากฏต่อสาธารณะแล้วก็ทางเราก็คงแถลงความคืบหน้านะครับอย่างไรเสียเนี่ยนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายนะครับจริงๆไม่ได้แค่2ฝ่ายเพราะว่าเวลาพูดถึงพยานเนี่ยมันก็มีพยานที่มากกว่าแค่2ฝ่ายอยู่แล้วนะครับเมื่อเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้นำเสนอข้อเท็จจริงนะครับทางกรรมการวินัยทั้งชุดหลักแล้วก็ชุดเฉพาะกิจก็คงมีการหารือกันแล้วก็ผมคาดคะเนว่าภายสัปดาห์นี้นะครับจะสรุปสำนวนเนี่ยเสนอให้กรรมการบริหารพิจารณาได้ครับแต่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบใดเนี่ยก็คงอยู่ที่กรรมการบริหารซึ่งจะมีอำนาจในการพิจารณาเป็นสุดท้ายนะครับสำหรับอีกเคสหนึ่งเป็นกรณีของสสปราจีนบุรีนะครับที่ถูกร้องเรียนในลักษณะเดียวกันนะครับ อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบครับว่ารายละเอียดของข้อเท็จจริงเนี่ยมีเป็นจำนวนมากนะครับพยานหลักฐานก็มีเป็นจำนวนมากนะครับประเด็นที่เราค้างการพิจารณาเนี่ยก็คือข้อมูลในฝั่งผู้ถูกร้องฝั่งผู้ร้องนะครับเพิ่มเติมในบางประเด็นที่เราคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับแล้วก็ต้องขอประทานโทษจริงๆตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้ข้อมูลตรงนั้นจากฝ่ายผู้ร้องนะครับอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของกรรมการวินัยหรือว่าเรายังสอบไม่ละเอียดเพียงพอนะครับฉะนั้นเนี่ยขณะนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลจากฝั่งผู้ร้องเนี่ยเพิ่มเติมบางส่วนนะครับแล้วในขณะเดียวกันหลังจากที่เราเรียกผู้ถูกกล่าวหามาให้ข้อมูลนะครับเขาเองก็ขอพิจารณาย้อนเวลาไปหาข้อเท็จจริงหรือพยานหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งเขาก็ได้ส่งพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับในท้ายที่สุดเนี่ยหากเราได้ข้อมูลฝั่งผู้ร้องนะครับมากพอแล้วเนี่ยเราพิจารณาแล้วคาดว่านะครับอาจจำเป็นต้องมีการสอบฝั่งผู้ถูกร้องเพิ่มนะครับเพื่อให้เขาได้อธิบายว่าสิ่งที่เป็นข้อมูลพยานหลักฐานฝั่งเขาเนี่ยมีอะไรที่จะอธิบายเพิ่มเติมบ้างนะครับแล้วก็ผมคิดว่าในกรอบเวลาเนี่ยก็เป็นกรอบเวลาเดิมที่ทางพรรคได้เคยแถลงไปก่อนหน้านี้นะครับก็คาดคะเนว่าน่าจะสรุปนะครับสำนวนต่างๆข้อเท็จจริงต่างๆพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเสนอให้กรรมการบริหารเนี่ยภายในเดือนตุลาคมนะครับระยะเวลาอาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับต้องขออนุญาตขอเวลาจริงๆแต่ว่าอันนี้เป็นความเห็นร่วมกันของที่ประชุมกรรมการวินัยนะครับ